สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะซึ่งก.เกษตรเดินหน้า6มาตรการปฏิรูปยางพาราตอบโจทย์ยุค New Normal หวังที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันเลยค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับนายอลงกรณ์พลบุตรนะคะที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานกรรมการการติดตามและก็เสนอมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางพาราและก็รักษาเสถียรภาพราคายางนะคะได้เปิดเผยว่าตามที่มีการประชุมคณะกรรมการติดตามและเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางพาราและรักษาเสถียรภาพยางพาราครั้งที่ 3/2563 นะคะซึ่งที่ประชุมได้รับทราบถึงสถานการณ์ผลผลิตยางพาราโลกมีแนวโน้มเติบโตในอัตรา 3-4% ต่อปีนะคะจากพื้นที่เพาะปลูกใหม่ที่ทยอยเข้าสู่ตลาดหลังจากการเร่งขยายพื้นที่เพาะปลูกในช่วงปี 2547 ถึง 2555 นะคะโดยเฉพาะผลผลิตของจีนที่ปลูกในกลุ่มประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา และก็เวียดนามนะคะ ในขณะที่ความต้องการใช้ยางพาราโลกคาดว่าจะขยายตัว 4-5% ต่อปี ซึ่งส่งผลให้ยังคงมีผลผลิตยางพาราส่วนเกินเฉลี่ยกว่า 3.5 ถึง 4.5 แสนตันต่อปีค่ะ และจะมีผลให้ค่าคาดการสต็อกนะคะ สต็อกยางพาราโลกสูงกว่า 4 ล้านตันในช่วงปี 62 ถึงปี 63 ซึ่งจะกดดันให้ราคายางพาราในตลาดโลกช่วงปี 2563 ถึง 64 มีแนวโน้มทรงตัวอยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากปลายปี 61 นะคะ ทั้งยังเผชิญวิกฤตโควิด -19 ตั้งแต่ต้นปี 63 ส่งผลกระทบต่อผลผลิตตลาดและก็ราคาทั่วโลกเลยนะคะ นายอลงกรณ์กล่าวว่าคณะกรรมการได้พิจารณาถึงสถานการณ์ปัญหาทั้งเชิงโอกาสในฐานะที่เป็นที่ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศผู้ส่งออกยางพาราอันดับหนึ่งของโลกด้วยมูลค่ากว่า 1.2 แสนล้านบาทและก็ส่งออกยางรถยนต์อันดับ 4 ของโลกส่งออกถุงมือยางอันดับ 2 ของโลกจึงมีมติกำหนด 6 มาตรการปฏิรูปยางพาราชุดแรกเพื่อตอบโจทย์ยุค New Normal จากผลกระทบของโควิด -19 นั่นเองค่ะโดยคาดว่าจะสามารถเพิ่มรายได้ชาวสวนยางและสถาบันยางพร้อมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และก็แก้ไขปัญหาราคาทำให้เกิดเสถียรภาพยางพาราทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวค่ะตามนโยบายของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับ 6 มาตรการก็จะประกอบไปด้วย 1 มาตรการตลาดและก็ราคานะคะเนื่องจากตลาดซื้อขายล่วงหน้ามีอิทธิพลต่อราคาอ้างอิงในตลาดซื้อขายจริงนะคะโดยเฉพาะตลาดซื้อขายล่วงหน้า 4 ตลาดหลักก็คือตลาดเซี่ยงไฮ้โตเกียวสิงคโปร์และมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นตลาดผู้ซื้อในขณะที่ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ผลิตรายใหญ่นะคะของโลกด้วยและก็เป็นประเทศผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกแต่มีบทบาทน้อยต่อการกำหนดราคาซื้อขายยางพาราจึงเห็นควรให้เร่งศึกษาหาข้อสรุปการจัดตั้งตลาดซื้อขายล่วงหน้านะคะส่งมอบจริงของยางพาราที่เรียกว่าตลาดไทยคอมซึ่งเป็นตลาดลูกผสมไฮบริดนะคะระหว่างตลาดซื้อขายจริงกับตลาดซื้อขายล่วงหน้าโดยดำเนินการภายใต้ความร่วมมือของการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าโดยให้จัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจที่ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญศึกษาจัดทำรายงานเสนอภายใน 90 วันและระหว่างนี้นะคะให้กยท.เสนอรายงานแนวคิดเบื้องต้นเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเพื่อรับทราบแนวทางนโยบายหากเห็นชอบในหลักการให้คณะทำงานจัดทำรายงานขั้นสุดท้ายเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณาก่อนเสนอต่อคณะกรรมการยางแห่งประเทศไทยเพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป 2 นะคะมาตรการการบริหารด้านอุปทานกำหนดให้ลดพื้นที่สวนยาง 2 ล้านไร่โดยลดพื้นที่สวนยางปีละ 200,000 ไร่ เป็นเวลา 10 ปีเพื่อลดปริมาณการผลิตโดยขอการสนับสนุนไร่ละ 10,000 บาทนะคะจากรัฐบาลเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างอุปสงค์และก็อุปทานค่ะ 3 นะคะก็คือมาตรการการบริหารด้านอุปสงค์เร่งขยายตลาดในจีน โดยให้ขยายการค้ายางพาราให้ครอบคลุมในทุกปริมณฑลของประเทศจีนนะคะเพื่อเพิ่มช่องทางการขยายยางพาราต่อยอดจากในอดีตที่การค้ายางกระจุกตัวอยู่ในบางมณฑลนะคะรวมทั้งการขยายตลาดหลักอื่นๆด้วยและก็เปิดตลาดใหม่ๆด้วยนะคะ 4 นะคะก็คือมาตรการการส่งเสริมการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะเร่งส่งเสริมการลงทุนโรงงานผลิตถุงมือยางรวมทั้งผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งจะตอบโจทย์ความต้องการในยุค New Normal จากผลกระทบของโควิด -19 นั่นเองค่ะ 5 นะคะก็คือมาตรการลดสต็อกยางพาราให้กยท.เสนอแนวทางบริหารจัดการสต็อกยางพาราที่คงค้างกว่า 100,000 ตันนะคะโดยให้เสนอต่อคณะกรรมการในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 นี้นะคะทั้งนี้ต้องระมัดระวังไม่ให้ส่งผลกระทบต่อด้านราคาค่ะ 6 นะคะก็คือมาตรการเพิ่มรายได้มอบหมายให้กยท.ขยายการส่งเสริมการเกษตรผสมผสานเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับชาวสวนยางและก็สถาบันยางพารานะคะซึ่งเดิมพึ่งพารายได้จากยางพาราเพียงด้านเดียวนะคะและก็ส่งเสริมการปลูกพืชที่มีอนาคตหรือว่า เป็นอนาคตด้านการตลาดและก็ไม้เศรษฐกิจเพื่อทดแทนสวนยางพาราที่จะถึงกำหนดต้องตัดทิ้งตามนโยบายลดพื้นที่สวนยางพารานั่นเองค่ะ สำหรับมาตรการปฏิรูปเชิงโครงการนะคะระบบยางพาราทั้ง 6 แนวทางเป็นมาตรการชุดแรกที่จะตอบโจทย์ยุค New Normal พุ่งเป้าไปที่การสร้างกลไกและกลยุทธ์ใหม่ๆในการรักษาเสถียรภาพ ราคาและก็เพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางนะคะโดยเน้นย้ำให้กยท.ดำเนินการบริหารจัดการแบบภาวะวิกฤตภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดและก็ราคายางพาราทั่วโลกเพื่อความรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ในการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวพร้อมกับฝากกยท.นะคะดูแลชาวสวนยางให้ได้รับเงินเยียวยาอย่าให้ใครตกหล่นนะคะตามนโยบายของรัฐบาลและก็เร่งดำเนินโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 เป็นการเร่งด่วนนะคะหลังจากคณะกรรมการนโยบายยางให้ความเห็นชอบนายอลงกรณ์ได้กล่าวนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็น 6 มาตรการปฏิรูปยางพารานะคะเพื่อตอบโจทย์ให้กับชาวสวนยางหวังเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากกเกษตรนั่นเองนะคะส่วนโครงการประกันรายได้ระยะที่ 2 ที่รอคอยกันนะคะอย่างที่ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า คือไม่เข้าครม.ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโครงการ ประกันรายได้เฟส 2 ขึ้นมานะคะเพียงแค่มีการเลื่อน ประชุมออกไปอีกนะคะและหลังจากนั้นก็คือจะมีการนำเข้าเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางติดตามข่าวสารข้อมูลนะคะจากที่บอกไม่เข้าครม.พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะก็วิตกกังวลนะคะว่าจะไม่ได้รับเงินโครงการประกันรายได้ระยะที่ 2 นั่นเองค่ะก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรที่จะได้รับ เดือนละ 5,000 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตอนนี้กระทรวงเกษตรกำลังตรวจสอบข้อมูลให้อยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบเสร็จทุกอย่างมีการยื่นอุทธรณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มีกระบวนการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าตรวจสอบเสร็จจะมีการส่งข้อมูลไปยังกระทรวงการคลังเพื่อที่จะส่งรายชื่อให้กับธกส.นะคะ ซึ่งธนาคารธกส.จะเป็นผู้โอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวนาชาวไร่ ชาวสวนยางต่างๆนะคะ ยังไงก็จะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาท ตลอดระยะเวลา 3 เดือนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เข้าจริงๆนะคะ ก็ขอให้เดินทางไปสอบถามที่ธนาคารธกส.หรือว่าเกษตรอำเภอนั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในงวดที่ 2 อยู่นะคะ ส่วนงวดที่ 3 จะเริ่มในเดือนถัดไปค่ะ